แล้วย้อนไปเมื่อวานนี้ค่ะช่วงเวลา 11:33 น.ที่ทำการพรรคภูมิใจไทยว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาพัฒน์สุขนันท์เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรอัญเชิญพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่
ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณา ว่าที่ร้อยตำรวจตรีอาภัสสุขนันท์ค่ะเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเข้าภายในห้องพิธีการนะคะ
32 เดินทางมาถึงที่ทำการพรรคภูมิใจไทยโดยได้อัญเชิญไปยังสถานที่ในการรับสนองพระบรมราชโองการจากนั้นเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรได้อ่านพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีความว่าพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าด้วยความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมาตรา
พระบาทพระบรมราชโองการ ประกาศ แต่งตั้งนายกรัฐมนตรี พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทร รามาธิบดี ศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
170 วรรค 1 อนุมาตรา 4 ประกอบมาตรา
มีพระบรมราชโองการ
160 อนุมาตรา 4 อนุมาตรา 5 และประธานสภาได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาว่า
โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกาศว่า ด้วยความเป็นรัฐมนตรี
สภาผู้แทนราษฎร
ของนางสาวแพทองธาร
ได้ลงมติเมื่อวันที่ 5 กันยายน
ชินวัตร นายกรัฐมนตรี
2568 เห็นชอบด้วยในการแต่งตั้งนายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรอาศัยอำนาจตามมาตรา
ได้สิ้นสุดลงเฉพาะตัว ตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 170 วรรค 1 อนุมาตรา 4 ประกอบมาตรา 160 อนุมาตรา
158 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง
5 และประธานสภาผู้แทนราษฎร ได้นำความ กราบบังคมทูลพระกรุณาว่า
นายอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรี
สภาผู้แทนราษฎรได้ลงมติเมื่อวันที่
ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปค่ะประกาศณวันที่
5 กันยายน
7 กันยายนพุทธศักราช
2568 เห็นชอบด้วย
2568 เป็นปีที่ 10ในรัชกาลปัจจุบันผู้รับสนองพระราชโองการวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
ในการแต่งตั้ง นายอนุทิน ชาญวีรกูล เป็น
แบบนี้นะคะเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเมื่อวานนี้นะคะ
ถวายความเคารพต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาท ลำดับนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีได้ถวายคำนับต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ และไปกราบที่โต๊ะหมู่บูชาค่ะ ถวายธูปเทียนแพ โดยเอางานเปิดกรวยกระทงดอกไม้แล้วถวายบังคม3 ครั้ง
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม เนื่องในโอกาสที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งข้าพระพุทธเจ้า นายอนุทินชาญวีรกูล ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี นับเป็นสุภสิริมงคล และเกียรติยศอันไพบูลย์ แก่ข้าพระพุทธเจ้าและครอบครัว อย่างหาที่สุดไม่ได้ พระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมนี้ จักเป็นที่สำนึก และเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ของข้าพระพุทธเจ้าและครอบครัวตลอดไป ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายสัตย์ ว่าจะมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่ของตน อย่างเต็มกำลังความสามารถ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและมีคุณธรรม ให้สมกับที่ทรงไว้วางพระราชฤทัย เพื่อความผาสุกของประชาชนชาวไทย และความวัฒนาสถาพร ของประเทศชาติ ตามพระราชปณิธาน และเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ค่ะนำภาพบรรยากาศมาให้คุณผู้ชมได้รับชมอีกครั้งนะคะหลังจากนั้นค่ะก็มีภาพนี้ค่ะภายหลังพิธีรับสนองพระบรมราชโองการค่ะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายก
มนตรีได้เดินไป คุกเข่าลงกราบที่ตัก ท่านชวรัตน์ชาญวีรกูลผู้เป็นบิดา
นี่เป็นภาพที่คุณอนุทินก้มกราบคุณพ่อชวรัตน์และก็คุณแม่ทัศนีค่ะ
แล้วก็ คุณแม่ของท่านนะครับท่านทัศนี ชาญวีรกูล พร้อมกับ ได้ พูดคุยกับครอบครัวครับ เป็นความอบอุ่นของท่านนายกรัฐมนตรีในวันนี้ที่ครอบครัวพร้อมหน้า พร้อมกับได้ทักทายยินดีมีท่านสุชาติชมกลิ่นท่านสันติพร้อมพัฒน์ ท่านอัคราพรหมเผ่าครับท่านนิพนธ์บุญญามณี
นี่เป็นภาพครอบครัวของนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ
ค่ะ
คุณอนุทินเกิดวันที่ 13 กันยายน 2509 นะคะปัจจุบันอายุ 59 ปีค่ะนี่ก็คู่สมรสนะคะ ภรรยาค่ะคุณธนนนท์นิรามิตรหรือว่าคุณจ๋าและนี่เป็นภาพครอบครัวค่ะมีพี่น้องมีน้องชาย1คนน้องสาว1คนรวมเป็น3คนค่ะมีคุณอนุทินคุณมาธวินและคุณอนินรัตน์ค่ะส่วนบิดามารดานะคะคุณชวรัตน์และคุณทัศนีชาญวีรกูลค่ะ
ค่ะ นะแล้วก็เรื่องของการแก้ไขปัญหาใช่ไหมเพื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยนะคะทางด้านของนายกอนุทินเองก็ประกาศชัดเจนแหละว่า จะดูแลแล้วก็แก้ไขปัญหา4เรื่องหลักๆสำหรับพี่น้องประชาชนทั้งเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของความมั่นคงภัยธรรมชาติแล้วก็ภัยสังคมด้วยค่ะ
อาจจะมีด้วยเวลาที่มีอยู่เราจะ ด้วยเวลาที่มีอยู่เราจะเร่งแก้ไขปัญหา4ด้าน 1. ปัญหาเศรษฐกิจซึ่งเราจะเร่งดำเนินมาตรการลดรายจ่ายลดค่าครองชีพลดค่าพลังงานค่าเดินทางค่าขนส่งต่างๆและจะแก้ไขปัญหาหนี้สินให้แก่เกษตรกรและผู้มีรายได้น้อยเรื่องที่2คือเรื่องปัญหาความมั่นคง ซึ่งเป็นปัญหาที่กำลังดำเนินเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้ รัฐบาลจะเร่งดำเนินมาตรการแก้ไขปัญหากรณีพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชาด้วยแนวทางสันติภาพแต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยจะต้องยึดหลักการที่เราจะต้องไม่มีวันเสียดินแดนแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวต่อไปก็คือเรื่องปัญหาภัยธรรมชาติเราจะต้องเร่งต่อยอดในเรื่องการจัดทำระบบเตือนภัยปัญหาเรื่องภัยสังคมจะเร่งปราบปรามขบวนการค้ายาเสพติดค้ามนุษย์สแกมเมอร์และการพนันออนไลน์ทั้งหลายอย่างจริงจังโดยสร้างความร่วมมือกับเพื่อนบ้านและมิตรประเทศเพื่อกำจัดภัยสังคมทุกรูปแบบ
เป็นปัญหาเร่งด่วนเลยนะคะ
ค่ะ
นอกจากนี้คุณอนุทินบอกว่าการแก้ปัญหาเหล่านี้ก็ขอให้มั่นใจค่ะ ว่าจะต้องได้รับความร่วมมือการประสานงานเพื่อให้เจตนารมณ์ของตนขับเคลื่อนไปด้วยความมีประสิทธิภาพรวดเร็ว ปราศจากอุปสรรคค่ะ
และจะแก้ไขปัญหาเรื่องที่เป็นสิ่งที่กังวลใจของพี่น้องประชาชน ผมขอเรียนยืนยันว่า ตัวผมและรัฐบาล ซึ่งก็หมายถึงรัฐมนตรีทุกคน จะทำงานโดยยึดความถูกต้องของกฎหมายเป็นหลักเท่านั้น และ ผมขอย้ำนะครับ จะไม่มีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม ตามที่มีผู้กังวล แต่จะปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมได้ทำงานด้วยกลไก ซึ่งกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญความยุติธรรมที่จะต้องมีกับผู้คนทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ไม่มีการยัดเยียดปรุงแต่งหรือ กลั่นแกล้งใส่ร้ายอย่างที่เคยมีผู้ปฏิบัติมาเรื่องที่
จะไม่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรมให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนค่ะ
อืม
แล้วบอกว่ามั่นใจนะคะด้วยประสบการณ์ของตนและครม.จะไม่มีเวลาทดลองงานค่ะ ขณะเดียวกันสิ่งที่พรรคประชาชนห่วงใยสิ่งที่อยู่ในบันทึกข้อตกลงนะซึ่งรัฐบาลจะมีจุดมุ่งหมายในเรื่องแก้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามกระบวนการที่กำหนด ซึ่งจะมีกระบวนการที่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยเร็วๆนี้ค่ะ หลังจากนั้นตนจะยุบสภาภายในกรอบ 4 เดือนตามที่มีข้อตกลงค่ะ
ได้ทำงานด้วยกลไกรัฐบาลของผมจะมีจุดมุ่งหมายที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นและหลังจากนั้น ผมจะยุบสภาครับภายในกรอบเวลา 4 เดือนเพื่อที่เราจะได้คืนอำนาจกลับคืนสู่พี่น้องประชาชน แม้จะมีเวลาไม่มากนะ แต่มั่นใจว่าผมจะได้รับการสนับสนุนจากทุกฝ่าย ผมจะทุ่มเททำงานอย่างเต็มที่ ดังนั้นตัวผมและคณะมนตรี จะไม่มีวันหยุดไม่มีพักร้อน และถ้าเป็นไปได้ต้องไม่มีการเจ็บป่วยไม่มีฮอลิเดย์เราจะต้องเร่งขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศไทยให้หลุดพ้นจากสถานการณ์วิกฤตให้จงได้
จะไม่มีพักร้อนคุณม่วยนะเป็นไปได้จะต้องไม่มีการเจ็บป่วยค่ะเพราะว่าห้วงระยะเวลานี้บีบเหลือเกิน
อืม ค่ะ นะแล้วก็ประกาศชัดเจนด้วยนะคะว่าตัวเองเนี่ยเป็นนายกไม่ได้ติดหนี้บุญคุณใครนอกจากพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่ามีการประกาศมาตรการเร่งด่วน4ข้อไม่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรมด้วย
ค่ะ ค่ะ
นี่
นี่ปัญหา4ด้านมีอะไรล่ะด้านเศรษฐกิจเร่งด่วนก็เรื่องค่าใช้จ่ายค่าครองชีพของประชาชนค่ะหนี้สินให้กับเกษตรกรและผู้มีรายได้น้อยอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ต้องทำแล้วก็
ค่ะ อืม
เรื่องความมั่นคงแน่นอนปัญหาไทยกัมพูชานะคะแล้วก็ไทยต้องยึดหลักการต้องไม่มีวันเสียดินแดนแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวเมื่อสักครู่นี้คุณอนุทินก็ให้คำมั่นด้วยส่วนปัญหาภัยธรรมชาติค่ะก็ต้องรับมือนะปัญหาไหนที่ยังค้างคาอยู่นะเร่งชดเชยค่าเสียหายให้กับผู้ที่ประสบภัยก่อนหน้านี้ก็ต้องเป็นไปอย่างรวดเร็วด้วย
ใช่แล้วก็เรื่องของภัยสังคมนะการปราบปรามหลายคนรอค่ะการปราบปรามแก๊ง
ค่ะ
call center สแกมเมอร์มันจะมาคู่กันกับการแก้ไขปัญหาระหว่างไทยกัมพูชาด้วย
ค่ะ ใช่ก็ต้องได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายด้วยนะคะแล้วก็มีประมวลภาพบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยค่ะเมื่อวานนี้นะคะก็มีสสนะสมาชิกพรรคภูมิใจไทยนะคะภาพสมาชิกครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะนี่ประมวลมาให้ได้ชมกัน
ค่ะ
ส่วนโผครม.นี่ยังไม่นิ่ง
ค่ะ
<laughs> รอติดตามนะนี่ลูกชายค่ะลูกชายคุณอนุทินค่ะ
อืม
นั่นก็คุณสุชาติชมกลิ่นนะจากรวมไทยสร้างชาติค่ะ
ค่ะ
นี่คุณสุภมาศอิสระภักดีค่ะภรรยานะแล้วก็คุณ
คุณชาดา คุณซาบิดา
สวีดารัฐมนตรีช่วยมหาดไทยอดีตนะไม่รู้ว่าจะกลับมานั่งตำแหน่งเดิมหรือเปล่า
ค่ะ อืม
นะคะ นี่ค่ะส่วนบันทึกไว้นะเรื่องของการแก้ปัญหาความมั่นคงโดยเฉพาะพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเพจซึ่งต้องพิสูจน์ค่ะบอกว่าบันทึกไว้7 กันยายนอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีคนที่32ประกาศถึงแนวทางแก้ปัญหาไทยเขมรค่ะ
ปัจจุบันนี้ ต่อไปคือเรื่องที่สองคือเรื่องปัญหาความมั่นคงซึ่งเป็นปัญหาที่กำลังดำเนินเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้ รัฐบาล ของผม จะเร่งดำเนินมาตรการแก้ไขปัญหากรณีพิพาทระหว่าง ไทยและกัมพูชา ด้วยแนวทางสันติภาพ เพื่อให้เกิดการลดความสูญเสียของ ประชาชนของทั้งสองประเทศ แต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยจะต้องยึดหลักการที่ เราจะต้องไม่มีวันเสียดินแดน แผ่นดินของเรา แม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวนะครับ คนไทยจะต้องไม่เสียประโยชน์ คนไทยจะต้อง ดำเนินชีวิตด้วยความเป็นปกติสุข และรัฐบาลจะเร่งดำเนินการชดเชยให้กับพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัย ซึ่ง ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการล่าช้าไปบ้าง แต่รัฐบาลของผม จะต้อง ชดเชยให้กับค่าเสียหายต่างๆให้กับพี่น้องประชาชน ใน บริเวณจังหวัดที่มีชายแดนติดต่อกับกัมพูชานะครับด้วยความรวดเร็วครอบคลุมทุกหลังคาเรือน
นี่คือจากเพจซึ่งต้องพิสูจน์บันทึกไว้นะคะมาดูสีสันเพิ่มเติมกันหน่อยนะคะสำหรับคู่สมรสค่ะหรือว่าภรรยาของคุณอนุทินคุณจ๋าธนนนท์นะก็เปิดร้านกาแฟแล้วก็รับบทเป็นจาริสต้า
ค่ะ อืม อ๋อเนี่ย
<laughs> บาริสต้าค่ะ
ค่ะ
ในชุดผ้าไทยอยู่นะก็ยังทำหน้าที่อยู่ค่ะ นี่
รับออร์เดอร์เองเลยนะ
รับออเดอร์เอง
เออ
<laughs>
เห็นเมื่อวานวันก่อนใช่ไหมที่บอกว่ามีอะไรนะเค้กส้ม
อ๋อมีแซว
มีแซวกัน
นี่ความน่ารักค่ะเดี๋ยวก็คงจะได้เห็นบทบาทมากขึ้นนะคะสำหรับคุณจ๋าค่ะ
ค่ะ อืม